rc_diy สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาดูเครื่องบิน Katana วี โฟร์ กันนะครับ ว่าจะบินเป็นยังไงบ้าง อันนี้เจ้าของช่องนะครับคือพี่การนะครับชื่อช่องเดิม
อาซีขับ อา ซี ขับ Channel ครับอ่ามันจำยากเลยเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่
เป็น rc_diy เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนะครับก็จะเป็นงาน
ใช่ครับผม
ดี ไอ วาย ทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง อาร์ ซี ไม่เฉพาะเครื่องบินนะครับ ถ้าเข้าไปดูเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
งานอาร์ ซี งาน ดี ไอ วาย งานต่างๆจิปาถะ
เอาละครับเข้ามาที่ตัวเครื่องบินนะครับ เครื่องบินลำนี้นะครับ เป็นเครื่องบินคาราน่าของค่ายตะกรุด อาร์ ซี นะครับ ตัวลำเนี่ยปีกกว้างเมตรยี่สิบถูกต้องไหมพี่
น่าจะประมาณครับ
อ่านะครับ เรามาดูตัวลำกันนะครับ ตัวลำเนี่ยตอนนี้ใช้มอเตอร์ชุดไฟนะครับ
สองแปดหนึ่งสี่
ชุดไฟใช้มอเตอร์ สองแปดหนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งพัน เค วี แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ย
สองพันสอง
แบตสามเซลล์ สองพันสองร้อย นะครับ speed เป็นของ
สกายวอล์กเกอร์
Hobby Wing Skywalker หกสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ต่อมาที่ servo จะใช้ servo ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ นี่ หนึ่ง สอง คุม aileron นะครับ servo ตัวที่สามนะครับ คุมตัว elevator แล้ว servo ตัวล่างเนี่ยคุมตัว rudder นะครับ เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินโฟมนะครับ หนาหนึ่ง หนึ่งนิ้วประมาณหนึ่งนิ้วได้อะลองจับน้ำหนักดู น้ำหนักโอเคนะครับ ไม่หนักเลย เบาใช้ได้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวก็อันนี้เป็น flight แรกเลยเป็น first flight เดี๋ยวมาดูอาการกัน
อ่าโอเค
แล้วก็ยังไม่ได้เซ็ตรีโมทด้วยนู่นนี่นั่นอะไรจะเข้ามือหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
อ่า เดี๋ยวมาชมกันครับ
รีโมทถึงมือทีไรบรรลัยทุกที
ทีนี้คำแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับ ปกติเวลาที่เราเล่นนะครับ เราจะต้องเปิดตัวรีโมทคอนโทรลขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ตัดปุ่มโฮนะครับ พอตัดโฮเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็มาต่อสายไฟเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เดินไฟเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือการเช็คการทำงานนะครับของฟังก์ชันนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก้มหน้าเงยหน้า ดูว่ามันถูกต้องตรงหรือเปล่าก่อนที่จะบินนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่การก็จะเช็คให้ดูนะครับ อ่า
Up
เริ่มต้นที่
up
aileron นะครับ aileron aileron ซ้ายขวาถูกต้องนะครับ
ซ้าย ถูกครับ
วิธีการเช็คนะครับ
up down
เวลาที่ดัน aileron ไปทางซ้ายนะครับ เพื่อนๆ พอดันซ้ายเนี่ย ตัว aileron ข้างซ้ายจะยก
ซ้ายซ้ายยกครับ ขวาขวายก
ถ้าดันข้างขวา ขวาต้องยกนะครับ ซ้ายยก ขวายก ต่อไปนะครับ เราก็จะเช็คตัว elevator หรือ up down นะครับ เวลาที่เราต้องการให้เครื่องบินเงยหน้าเรา
up ตั้งขึ้นครับ
up คือดึงลง พอเราดึงลงปั๊บ
อ่าหางจะตั้งขึ้น
ตัว elevator ตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ แล้วเครื่องบินเวลาบินก็จะบินขึ้น เวลาลงก็คือกดลงก็จะสวนทางกัน ต่อไป rudder นะครับ ตัวนี้ หางเสือนะครับ โยกตัวรีโมทตรง stick ไปซ้าย
ซ้ายครับ
อันนี้ก็จะไปซ้าย
ขวา
โยกขวา ไปขวา ตอนนี้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ เอาละครับต่อไปก็คือดูตัวมอเตอร์นะครับ
ตอนนี้
ว่าหมุนถูกต้องหรือเปล่า
ถูกไหม
วิธีการเช็คมอเตอร์นะครับ ว่าถูกไหมเนี่ย ให้เอามือของเรานะครับ มาวางไว้ที่ตรงนี้แล้วเราเร่งนะครับ
อ่ารู้สึกว่าจะผิดครับตอนนี้
ถ้ามีลมผ่านมือก็ใช้ได้
ถ้าผิดเราก็สับสายแค่สองเส้นครับ
อ่าวิธีสับสายนะครับ ปกติมอเตอร์ brushless เนี่ยมันจะมีสามเส้น
สองเส้นไหนก็ได้ครับเอาสับกัน
จับมาหนึ่งคู่แล้วสลับกันนะครับ วิธีเช็คเอามือวางนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าลมผ่านมือเราไหมอ่ะถ้าลมผ่านมือนี้ ถูกต้องเรียบร้อยเอาแล้วครับ เชิญชมได้ณบัดนี้
แนะนำมือใหม่นะครับให้มีสายคล้องคอจะดีมาก
ขึ้นขึ้นสวนลมนะครับ ตอนนี้ลมมาทางทิศด้านหน้า ไปแล้ว
เกือบแหกครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวลงมาฮอปต่ำๆดูอาการหน่อย เดี๋ยวต้องเซตรีโมทใหม่ให้หน่วงรีโมทใหม่ เดี๋ยวลองฮอปดู ตอนนี้พูดไม่ออกเลยครับลุ้น <laughs> ลุ้นเครื่องบินพูดไม่ออกเลยตอนนี้ โอเคนะครับ เครื่องบินใช้ได้เลยบินดีเดี๋ยวแต่ต้องหน่วงเอ็กโปอีกสักหน่อย เบื่อแล้วไง เออเพิ่งเล่น อย่าให้เบื่อดิ <laughs> ต้องตั้งเอ็กโปใหม่ว่ะบินไม่เนียนเลย โอเค หนีนิดนึง <laughs> ยังไม่คุ้นสติ๊ก ถือว่าผ่านนะครับ โอเคครับ เครื่องบินผ่านมากครับ ก็ยังไงสนใจอะไรยังไงก็ทักมาได้ เดี๋ยวจะมีอ่าชื่อร้านหรือเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม